มีหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ร้อนแรงอย่างมากในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือหุ้นของ United Healthcare นะครับปรับตัวขึ้นในวันเดียวกว่า 10% ซึ่งสาเหตุที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการยืนยันข่าวว่า Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett นั้นเข้ามาถือหุ้นนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวลือกันมาตลอดนะครับว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นได้ทยอยเข้าซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับด้วยวงเงินมหาศาลทีเดียวก็ยังไม่มีใครยืนยันได้นะครับว่าเป็นหุ้นตัวไหน ในที่สุดนะครับก็มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าหุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นให้ Berkshire Hathaway นะครับกองทุนขนาดใหญ่เข้าไปซื้อก็คือหุ้นของ UNH หรือว่า United Healthcare ซึ่งใช้เงินไปในการซื้อนะครับ5ล้านหุ้นเป็นวงเงินถึงประมาณ 1,760 ล้านดอลลาร์นะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 53,000 ล้านบาท สาเหตุที่ต้องปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อนนะครับก็เนื่องจากว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นถ้าไปซื้อหุ้นตัวไหนแล้วมีข่าวออกมานะครับ ราคาหุ้นก็จะวิ่งสูงขึ้นมากเลยนะครับแต่ในขณะที่ ปีที่ผ่านมานะครับ หุ้นของ UNH นั้นราคานั้นตกลงอย่างมากนะครับตกลงประมาณกว่า 50% จากราคาที่ทำได้สูงสุด ซึ่งแบบนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ Berkshire Hathaway นั้นจะเข้าไปเก็บหุ้นนะครับก็ตามสไตล์ของ Warren Buffett เลยนะครับว่าต้องซื้อหุ้นต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากๆนะครับเรียกได้ว่ามี margin of safety ก็ทยอยซื้อหุ้นตัวนี้มานะครับเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในที่สุดนั้นพอเปิดเผยออกมานะครับว่า Berkshire Hathaway นั้นเข้าไปเก็บหุ้นนี้ถึง5ล้านหุ้นนะครับก็ทำให้ราคาหุ้นนั้นพุ่งขึ้นนะครับก็สอดคล้องกับนักลงทุนรายใหญ่รายอื่นนะครับที่ก็มีการไปเก็บหุ้นตัวนี้ทีนี้นะครับทำไมหุ้นตัวนี้ถึงสำคัญอย่างมากนะครับแล้วทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ถึงสนใจจะซื้อนะครับก็มีเหตุผลอยู่ 3-4 ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะครับฐานรายได้ของบริษัทนี้นั้นค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับมีรายได้เข้ามานะครับปีละประมาณกว่า 400,000 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งก็มาจากฐานการทำประกันของคนในอเมริกาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ UNH นั้นเป็นบริษัทประกันอันดับหนึ่งนะครับมีรายได้จากลูกค้าที่ทำประกันนั้นประมาณ50 ล้านคนต่อปีนะครับแล้วอันนี้ยังไม่รวมกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานเอกชนที่ทำกับบริษัทนี้นะครับเรื่องประกันสุขภาพในอเมริกานั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าไม่มีการทำประกันไว้บางทีค่ารักษาพยาบาลนั้นสูงมากๆนะครับประชาชนก็รับไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะทำประกันเป็นรายปีดีกว่านะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของประชากรของอเมริกานะครับก็มีความต้องการที่จะใช้เรื่องของประกันสุขภาพนะครับเรื่องของการให้บริการทางสุขภาพนั้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็เริ่มมีคนสูงอายุนั้นเพิ่มขึ้น ก็ไปสอดคล้องกับอีกธุรกิจหนึ่งนะครับของ UNH นะครับก็คือ Optum นะครับซึ่งทำในเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์ ดูแลเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพพวกนี้นะครับเป็นรายบุคคล ก็ถือว่ามีรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเสริม นอกจากนั้นนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือว่าราคาหุ้นนะครับลดลงมาอย่างมากในขณะที่ความจำเป็นที่ต้องใช้ก็ยังมีอยู่นะครับก็เรื่องของสุขภาพไม่ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำยังไงนะครับการมีประกันสุขภาพไว้ก็ทำให้คนนั้นอุ่นใจมากกว่านะครับคนอเมริกาก็ยังต้องเลือกที่จะทำประกันสุขภาพต่อไปและราคาหุ้นที่ปรับลงมา ลดลงอย่างมากนะครับก็ถือว่า อยู่ใน ส่วนที่หุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นชอบอยู่แล้วนะครับลักษณะหุ้นที่ไม่ได้พื้นฐานเปลี่ยนแปลงมากแต่ว่าราคานั้นลดลงนะครับการเข้าไปซื้อก็ทำให้ ความเสี่ยงนั้นลดลงด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรนะครับถ้าเกิดว่าราคาหุ้นนั้นกลับมาได้สู่ระดับปกตินะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ราคาหุ้นนะครับพอมีการเปิดเผยว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเข้าไปถือนะครับ Berkshire Hathaway นั้นเข้าไปเป็นส่วน ในการถือหุ้นนี้นะครับถึง5ล้านหุ้นของ UNH นะครับก็ทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นทีเดียวนะครับแล้วเพื่อนๆมองว่ายังไงกันบ้างนะครับหุ้นตัวนี้นั้นยังมีโอกาสไปต่อหรือไม่นะครับหรือว่ามีความเสี่ยงอะไรลองคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันใหม่ในหุ้นตัวอื่นๆครับ